วัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันกับรายการที่มีแต่ความอร่อย
และความบันเทิงค่ะ
แต่วันนี้เราจะตามหารายการที่บอกว่าร้านสะเบียงที่มีตำนานในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือ
แล้วก็เตี๋ยวที่ดังในห้างตอนนี้ด้วย
ไอ้ เนื้อหมูตุ๋นแล้วก็ยังไง
แซ่บ
ตอนนี้เราต้องพายเรือตรงนี้มีเรือไหม
แม่
พายเรือไปไปฮึจับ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  ตามไปไหนเจอแล้วโอเค ถึงแล้วคุณผู้ชมกับก๋วยเตี๋ยวเรือที่บอกว่าราคาแค่ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
ฟังไม่ผิด แต่ดูร้านดิ
ยี่สิบห้าบาท
ถึงแล้ว
ความหรูหราของร้านค่ะ
เขาบอกว่าร้านที่นี่นะจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือเริ่มต้นแต่ข้างในมีอาหารอร่อยๆขนาดนี้จ๊ะ
เขาบอกว่าพี่อ่านหารไทยที่แซ่บ
ตอนนี้เราต้องเตะเขาเตรียมอาหารให้เราเรียบร้อยแล้วไปหิวแล้ว
ที่ว่าบาท
ไปเลย ของกินดีอ่ะ นี่เราอยู่ที่ร้านอะไรเนี่ยที่ไหนอ่ะ
ร้านสะเบียงค่ะ
สะเบียงอ๋อสะเบียงอยู่ที่ไหนนะจังหวัดอะไรนะไม่ใช่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดอะไร
อยู่พหลโยธิน
เอ อ
วัชรพลตัด
ตัดใหม
อ่ะ
ใหม่
่
เขาบอกว่าที่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยมากนี่
ใช่
เริ่มที่เมนูแรกเขาเรียกว่าอะไรจ๊ะ
อยากรู้
ไอ้
ขำมากมาอร่อย
อ่าอะไรคะเมนูนี้
คืออะไร
เมนูเขาเรียกหม้อไฟเนื้อพรีเมียม
หม้อไฟ
เนื้อพรีเมียมมันเนื้อพรีเมียมยังไงอ่ะเขาบอกว่าเนื้อ
ยังไง
เขาแปลว่าเนื้อเนื้อที่เนี่ยนำเข้า
ที่ดี ไอ้
ใช่
ราคาเท่าไหร่ไอ้เนื้อนำเข้าราคาเท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เฮ้ยคือดีสามร้อยเป็นว่าบิสเตอร์มีเนื้อ
แล้วก็ เขาแบบมีเส้นมีเส้นให้เลือกอยู่สองเออมีให้เลือกได้สองเส้นใช่ไหมเออ
เออ ถูกต้องเส้นอะไรบ้างเส้นใหญ่กับเส้นเล็ก
แล้วแต่เลย
แต่คนเส้นใหญ่กับเส้นเล็ก
แล้วแต่เรา
ฉันแบบอืม
อืมเส้นหมี่หรือเปล่า
ไม่มีเส้น
อืม
ไม่มีเส้น
ไม่ว่าไป
อ่ะเรามาลองดูเขาบอกว่าเนื้อที่นี่อร่อยมากแล้วก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาบอกว่าดังมาจากในห้าง
อ่ะ ใช่ค่ะเป็นร้านในตำนานเลยเนาะ
ลวกร้อนๆเลย
เนาะพี่เจเนาะ
เขาบอกว่าใครชอบความ
ขอลองชิมน้ำ
ค่ะ
เราจะกินแบบมีเดียมแร
อ่าแรงไงแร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 ง
มีน้ำแร่
ว่าไป
อือหือ
อ่ะยังไง
ก็นะ
นี่ขนาดนะพี่แกลองจ้วกดู
นี่
เฮ้ยอือหือชอบไปที่ลูกชิ้น
เฮ้ย
เฮ้ยคือดีอะลูกชิ้นแดงมากอะไรร้อน อืมอร่อยว่ะ
น้ำเขากลมกล่อมมากเนาะพี่เฟย์เนาะ
อืมอืมเข้มข้นเฮ้ยมันดูแบบว่ามีแบบอืมเนื้ออร่อยมาก
เนื้ออร่อยมากบอกเลยเนื้ออร่อยจริงๆแล้วก็น้ำเขาอะ
อืม ร้อนอ่ะ
ให้ความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือมากๆดั้งเดิม
ใช่ป่ะ
อืม
จริงดั้งเดิมจริง
เออแต่เขาร้านนี้เขาขึ้นชื่อเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือดั้งเดิมเนาะขายอยู่ในห้างหกปีหรือเปล่า
ถึงว่า อืม
เขาบอ
อืม
ไหมเนาะ
กว่าเมื่อก่อนอยู่ในห้างนะแต่ตอนเนี้ยอยู่นอก
ใช่
ตอนนี้อยู่นอกห้าง
ห้าง อืม
เราก็ไปตามกินกันได้
อืม
น้ำปลาเกือบหกนี่เขาบอกว่ากินอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ปูผัดข้าว
ปูผัดข้าวทำไมปูผัดข้าวปูไม่ใช่มันปูผัดข้าวเดี๋ยวดูปูเขาดิ
ใช่
ผมว่าใช่
นี่ให้กะนิดเต็มจานเลยนะนี่วิธีการกินแบบอร่อยใจเพิ่งนี่ เปรี้ยวถูกแล้ว
ไอ ไออันนี้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่เค็ม
ยังไง
อุ้ย
มือพี่อ่ะ
เป็นมือเออ
คุณเต
ยังไงอาจารย์อาจารย์มัน
อืม ปกติที่อื่นเขาจะเป็นข้าวผัดปูที่นี่เป็นปูผัด
อ่ะ
ปูผัดข้าว
ข้าวนะคะเพราะว่าอะไร
ถูกต้อง
เขาปูนำลงปูนำลง
รู้ไหม เพราะว่ามีปูเยอะอืม
อืม
อืม
นี่คือปูใหญ่มากนะ
ปูเยอะ ปูใหญ่
ปูเรื่องไม่ธรรมดาคือเนื้อแน่นมากอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวกันนะ
ทำไมอ่ะ
กินให้ถูกต้องต้องมีเครื่องน้ำ
อันนี้ของฉันอืม
ไม่อยากกินให้ถูกต้องนะ
อืม
อืมอืมอืมอร่อยอ่ะอืม
อืมจริงจริง
อืม
อืมอืมอืม ปูเขาสดว่ะอร่อย
ปูเขาแน่นเนาะที่อื่นมันก็วิญญาณปู
เนื้อแน่นมาก อร่อยจริง
<laughs> อันนี้คือปูแน่นๆเลย
อืมครับอ่ะยังไง
อันนี้เลยพี่เจ ข้าวอบสับปะรดแล้วดูสับปะรดมาสับปะรดเข้ามา
สับปะรดมาเป็นเป็นเป็นป้องอ่ะสับปะรดแถวบ้านไม่ขนาดนี้นะ
ลูกเลย
ขนาดไหนล่ะ
อืมเท่านี้เขา
อืมเอา
อันนั้นไม่ใช่
ถูกแล้วอ่ะเขาบอกว่ากุ้งแน่นๆแล้วนี่โรยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้หยองหยองเนี่ย
หมูยอ
เฮ้ยหมูหยองอ่ะเฮ้ยแกกินเลยหมูหยอง
ว่าเป็นมาก
ไปกินเลย
อร่อยแน่ๆไอ้
บอสรักบอส
ไอ้
ถุงผ้าคะเป็นไงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากินข้าวสับปะรด
ยังหายเขาบอกเครื่องเขาเยอะมาก
เขาดูไง เครื่องยังไงเครื่องยังไงเครื่องยังไงเครื่องข้างในเหรอ
เขาเครื่องเยอะเนาะเครื่องแน่นเนาะ
ใช่ใช่ดูนี่ดูนี่กุ้ง
ยังไงยังไงโอ้ย
ดูนี่
โอ้โห
เอาจริงๆไม่เจอข้าวเจอเครื่อง
เออดูกุ้งดิ
เครื่องเนี่ยนี่คือแบบเขาเปิดฝามานี่แบบเครื่องทะลุทะลักละลวงมากเลย
ก่อน
อืม
อะไรร้อนเหรอ
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยยังไงพูดมาสิพูดไม่รู้เรื่อง
แค่ไข่มันมันละมุนมากเลยนะ
ประมูลยังไงอ่ะ
เอาจริงๆอ่ะมันครบเอาเดี๋ยวจะขอเคลียร์หน่อยเอางี้จะเอาข้าว
โอ้โหข้าวคือหลูลึกมากเลยอ่ะ
เอาเพราะว่าเครื่องเขาเยอะ
มาก
โอ้โห
ใช่โอ้ยพูดปูอย่างนี้เลย
เครื่องโอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีลูกเกดค่ะ
เฮ้ยคือ
มันมีรสชาติของสับปะรดหรือปะ
วัตถุดิบอินกรีเดียนอย่างดีใช่ไหมใช่
ใช่ปะ
อืมหอมจังเลย
ถูกต้อง
หอมสับปะรดนะ
เออ อร่อยลืมอร่อยล้ำจริงป่ะ
หอมผงกะหรี่อ่อนๆ จริง
ที่นี่แต่ผงกะหรี่ด้วยเหรอ
เอา
เฮ้ยอาหารไทยก็ต้องมีผงกะหรี่ใช่ป่ะเออ
ใช่ ใช่ใช่ อร่อยจริง
สุดยอดเมนูวันนี้เขาบอกว่าเรียกเด็ดปลามาที่ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องมีมีปลาแหวกว่ายอ่ะ
อยากว่ายน้ำมั้งอะ
ไอ้อยากกินปลาเนี่ยเขาบอกว่านี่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 
อะไรอะไรอะไร
ปลากระพงทอดน้ำปลาไปที่ไหนก็ต้องมีปลา
อ๋อ
เอาไม่
กินปลาแล้วฉลาด
ไม่ไม่ไม่ค่อยใส่กระทะเหรอ
แกไม่ค่อยได้กินปลา
ตัวเท่าหน้าพี่เฟย์เลยอะ
แต่พูดถึงฉันหน้าใหญ่เหรอ
ไม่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 ใส่กระทะเหรอ
แต่เมื่อกี้ก็รู้ มันกรอบช่วยจับจานหน่อยสิมันกรอบมันตัวใหญ่อะ
อืม
เฮ้ยให้จับเฉยๆสิแม่
เอาไม่ทอดใช่ไหม รู้ว่าเสียงเสียงเบา
อุ้ยเสียงกรอบมากนี่ตัวใหญ่มากเลยนะเราเอาตรงเนื้อมันได้ไหมอะ
อืม พี่เฟย์กินธรรมดาได้ปะ
ไม่มีวิธีการธรรมดาไม่ได้ไม่ได้อะปลามันตัวใหญ่อะ
เอาเหรอ
ๆยังไง
อุ้ย
อืม
เราจะออกจากร่างได้ไหมอะ
เอามาดึงออกมา
เนื้อแน่นมากเลยพอไม่กินเครื่องเคียง
อืมอุ้ยนี่
ดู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 
อืม เสียงเสียงกรอบมายันนี่เลย อืม
อืมอาการขอดูอาการ
อืมกินกับเครื่องเคียงแล้วเป็นไงบ้างคะคุณเฟย์
มีความเปรี้ยวของมะม่วงมะม่วง
อ่ะ
มะม่วงซื้อที่ไหน
น้องซื้อที่ไหน
อร่อยอร่อยน้ำให้กินอร่อยปลากรอบ
เขาเน้นปลาหรือเปล่า
เนื้อปลา
เออ
มาถูกแล้วอร่อยกรอบแกที่ลองดูแกกินส่วนหางสิแกชอบกินหางนะ
อ่ะ ไอ้ ฉลาด
ให้มันกินด้วยนะเนี่ย
กินเลยอ่ะ
นายดูรักลูกน้องละอืม
อืม
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
ตบ
หางนี่อร่อยเลย
ฟังนะ
เฮ้ย
นี่เธอต้องกิน
กรอบมาของที่บ้าน
กับเครื่องเคียงด้วย
อ่ะ
เข้ากันได้ดี
อันนี้กินนี่กินนี่ริมริมเรือนี่อ่ะกินอ่ะ
อืม
กินเอ้ยโอเคประมาณนั้น
นี่เลยหากินยากเนาะ
ยังไง
อืมอันนี้เป็น ไหลบัวผัดกะปิ
ไหลบัวทำไมต้องไหลบัวไหลบัวกันเป็นคนไหลใจหรือเปล่า
ไหลบัว ไหลบัวค่ะไหลบัว
เอาไหลบัว
อืม
เออเอาลองดู
อ่ะลองดูอื
อันนี้ไม่
ม
หายากเนาะเพราะไม่ไม่เคยเห็นร้านไหนทำ
หายาก กะปิหอมจังเลย
เหรอ
เออเออเฮ้ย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 กลิ่นแบบโอเคโอเค
มีความกรอบของไหลบัวนะคะ
อืม
แล้วก็หอมกะปิ
อืมอืม
หอมกระเทียมด้วยกระเทียมเจียวปะ
อร่อยอร่อย อืม
กระเทียมเจียวไหม
เครื่องดีโอเคอร่อยมากอืม
อืม
นี่ยังไม่ได้กินข้าวนะแต่เขาเอาอร่อยทุกจานเลย
กรอบกรุบกรุบ อืม
อืมอร่อยอร่อย
พอด้วยความที่ไหลบัวมันสดใช่ไหมการ
อืม
ค่ะ
ผัดของเขาคือจะใช้ไฟทีเดียวเลย
ค่ะ
อืม
ไม่ทำให้ไหลบัวเนี่ยช้ำ
ใช่ค่ะ
จะมีความกรอบ
มันเออมันมีความ
อืม
ฉ่ำ
กรอบ
อ่าใช่
นี่ฉันสนใจเมนูนี้มากเลย
ทำไมเหรอ
อันนี้คืออะไรคะคุณถุงผ้าช่วยอธิบายหน่อย
อ่ะ
อุ้ยมันชอบมาก
หน้าตาเป็นรูๆ
เออ เออ
เฮ้ย
เขาเรียกว่าไหลบัวชุบแป้งทอด
ไหลบัวโอ้ยชุบแป้งทอด
อ้ายไหล
ไม่ใช่ไหลบัวรากบัว
อาลาบัวชุบแป้งทอดเออยังไงอะ
อ๋อรากบัวที่เขา
วิธีการกินกินไงกินด้านข้างหรือกินยังไงตรงๆ โอ้
อืม
แม่เอาทั้งจานเลย
อันนี้เขาบอกว่าคุณประโยชน์เยอะเนาะ
อืมกรอบ
ใช่ไหม
หวานอ่ะหวาน
เรากินก๋วยเตี๋ยวเรือมัน
อืมอืม
อืม
เผ็ดร้อนใช่ไหม
อืมอืมอืม
เราก็สั่งนี้มาเป็นเครื่องน้ำ
อืม
อืม
อืมอร่อยว่ะ
มันจะเข้ากันมาก
เฮ้ยไม่เคยกินไม่เคยกินนี่
มัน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 เหมือนเผือกมันเหมือนเผือกอาการเหมือนเผือก
ไปร้านไหนไม่ค่อยมีนะอืม
แต่ยอมรับเลยอันนี้ที่ที่แรกจริงๆค่ะที่ที่เคยที่เคยที่เคยกิน
จะบอกว่าอันนี้
ไหลบัวชุบแป้งเขาอร่อยมาก
ให้เป็น signature ที่นี่เลยอร่อยจริงเขา
ใช่ค่ะ
เอาจริงมันเป็นอาหารโบราณแล้วนะมันไม่
เรียกอะไรนะ
ใช่ค่ะ
ค่อยมีแล้วไม่มีใครทำแถวนะ
หาทานยากด้วย
ใช่
อืมอืมอืม
อร่อย
อืมอืม
มันๆเนาะ
ไอ้ มันมาจากทะเลอ่ะมันมีหางอ่ะฉลามหรือเปล่าวะไม่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ปูไข่เหลือง
ปูไข่เดี๋ยวทำไมเกิดอะไรขึ้น
ไข่ของฉัน
ไอ้ ของฉันน่ะนะอืมยังไงอ่ะ
แย่งกันไปเลย
แย่งกันไปเลย
เรียกว่าแกงเหลืองปูไข่จ้า
ฉันตักใหม่ แย่งกันไปเลยฉันตักใหม่
แกงเหลืองปูไข่ ว้าว
นี่คือความสุขของอาหาร
นี่ความสดตอนนี้เกิดเหตุครับตอนนี้สู้ตอนนี้นะ
นี่อร่อยอร่อยสดสดจริง
อืม
อืม
จำล่าง
เข้าคอเลย
อร่อยเฮ้ยทำไมเข้มข้นขนาดนี้
อืมเข้มข้นมากเครื่องแบบแน่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ต้องแอบไปดูหลังแม่ครัวนะว่าเขาบอกว่าโขลกพริกถึงเครื่องขนาดนี้หลังแม่ครัวหลังครัว
ๆอืมเอาเป็นสูตรพิเศษเขาหรือเปล่า
อืมสุดเอออร่อยอ่ะ
อืม
อืมเขาเรียกอะไรนะ
จะบอกว่าเครื่องแกงที่
อืม
แกงเหลือง
นี่หรือเครื่องเนี่ย
แกงเหลืองเขาแกงเหลือง
เข้มข้นมากนะ
ใช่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 
ด้วยความเป็นใต้แต่ไม่ไม่จัดจ้าน
แกงใช่แกงแกงเหลือง
อ่า
ไม่จัดจ้านหนักขนาดที่ว่าจะ
แบบแกงใต้เนาะ
ไม่ถึงไม่ถึงขนาดแบบเผ็ดแบบกินไม่ได้
กินไม่ได้
ใช่
รสชาติโอเค
อืม
แต่หอมหอม
อืม
เครื่องแกงเขามาก
อืม รสชาติพรีเมียมเนาะเนาะเนาะรสชาติดีรสชาติเหมือนมือแม่แกทำ
หอมขมิ้น
แต่ฉันไม่เคยไปบ้านแก
กินไหม แม่จะตายแล้ว
เสียใจด้วยนะขอแสดงความเสียใจเดี๋ยวพิมพ์เข้าไปในเฟซบุ๊ก
วันนี้ครบหนึ่งปีแล้วพอดี
เฮ้ยจริงเหรอเสียใจด้วยนะ
อืมปีที่แล้วแกยังไม่มากับผมเลย
ไอ้ไอ้ไอ้อันนี้ไม่ส่วนตัวหรือเปล่า
พูดหลังรายการไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย สำหรับใครที่ต้องการทานอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้ฝากไว้ด้วยกับร้านที่มีชื่อว่าสะเบียง
สักเพียงค่ะ
กับรายการของเราที่มีชื่อว่าเรียขอบปากอ่ะย้ำกันอีกรอบดีกว่าร้านนี้ตั้งอยู่ไหนเอ่ยพี่เต้าหู้
เลียขอบปากค่ะ อืมค่ะ พหลโยธินค่ะอ่าวัชระวชิระเออวัชระเนาะ
วัชรพลตัด
วัชรพลตัดใหม่อ่าเช็คอินแล้วเดี๋ยวเจอเลยแล้วเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วย
วัชรพลตัดใหม่เนาะค่ะ ใช่ หาง่ายค่ะคือร้านเขาจะจะ
อืม
ติดถนนใหญ่นะ
ติดติดถนนใหญ่ค่ะ
คือส่วนใหญ่
แต่เข้ามานิดนึงเนาะ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ร้านเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันครั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเลยค่ะเดี๋ยวขอ
อ่า
ค่ะ
ยกนิดนึง
ทำไม
สำหรับพวกที่แบบชิลๆอยาก hang out เบาๆเฮ้ยเรามีตรงมีตรงนี้ด้วยนะ
เฮ้ย
อ๋อใช่ใช่
มีตรงอ่ะมีตรงอ่ะตรงนี้ตรงนี้จะมีห้องแอร์ด้วยมีตรงนี้ด้วยอ่า
ดนตรีดนตรีชิลๆอ่ะมี hang out เบาๆใช่
ร้านนี้รับรองแขกได้ประมาณเกินกว่าห้าสิบท่านนะ
แซ่บแซ่บ
ใช่ค่ะอุ้ยร้านกว้างมากแล้วก็ลานจอดรถลานจอดรถคือ
สบายๆเลย ร้านกว้างน่ารัก สะดวกสบายมาก
มันมีสองฝั่งเลยนะ
ร้านหาง่ายตรงก็มาประมาณไม่ถึงร้อยเมตรถึงเลยอ่าบอกอีกนิดนึงเขาบอกว่าที่นี่ถ้าบอกว่าใครที่แบบว่าอยากไปกินที่บ้านอู้อยากไปกินที่บ้านจังเลย
ค่ะ
สั่งที่ไหนนะสั่ง
สั่ง
มี
ที่ไหน
ที่ไหนได้เนี่ย
ค่ะมีช่องทางการสั่งซื้อนะคะมี
อ่ะ
GrabFood ค่ะอ่าไลน์แมนโรบินฮูดและ
อ่ะ ไลน์แมน
foodpanda ค่ะ
โอ
อ่าสี่ช่องทาง
้
สี่ช่องทาง
แน่นๆจุกๆนะ
ง่ายๆเลยนะแค่
ใช่ค่ะ
อ่า
พิมพ์คำว่าสะเบียง
ใช่สาเบียงค่ะ
ถูกต้องเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ตรง
ตรงนี้
ใช่
นี้นะครับ
เลยตรงนี้
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับรายการเลียขอบปากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
เลยค่ะ ค่ะ
subscribe จะได้ไม่พลาดของอร่อยๆแบบนี้นะแล้วไปพบกัน อี พี หน้าจ้ะวันนี้ขอลาไปก่อน เอาอะไรก่อนเอาของอะไรของฉัน
อืมอันนี้อร่อยเว้ย
อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับร้านสะเบียงอ่าวันนี้ขอบคุณคุณโบและคุณเป๊กด้วยอ่าฝากร้านหนึ่งดีกว่าอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะร้านเพิ่งเปิดนะคะอยู่ตรงถนนเทพรักษ์ค่ะพหลโยธินตัดใหม่นะคะตรงวัชรพลค่ะก็ถ้าเกิดเอ่อมาไม่ถูกยังไงโทรมาถามนะคะศูนย์หกสี่แปดศูนย์ห้าห้าแปดสามหนึ่งค่ะ
อ่าสำหรับใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือหรืออาหารหลากหลายเมนูนะ
ค่ะ ใช่
target คู่รักครอบครัวมาได้หมดเลย
เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าพอมืดหน่อยจะมีแบบมินิบาร์ด้วยเราชอบตรงนี้เราชอบตรงนี้ความเก๋ๆชิคๆอ่ะ
อ่ะ ใช่ แม่อร่อยแบบนี้ต้องรีบมาเลยจ้าแล้วกลับมาพบกันใช่กับรายการเลียขอบปากจ้าไปจ้า
นี่ขอบปาก บ๊ายบายไปกันได้ยัง
ไปเลย
ไปเลยบ๊ายบาย